หั่นหั่นหอมหั่นขิงไข่จ้ะ หั่นหั่นหอมหั่นขิงไข่ อัน แล้วก็อันบักเขียค่ะบักเขียเหลียงบ่มีบักเขียคือแต่มันก็ขึ้นแน่อยู่ดอกสิใส่ลาบเทาเด้อค่ะเด้อสิเฮ็ดลาบเทา ขิงไข่ ซื้อเทามาเมื่อวานได้เทามาเมื่อวานนี่จ้ะ ไปตลาดได้ได้เทามา ได้เทาอยู่ตลาดนั่นแหละจ้ะมาก็สิลาบอันนี้นี่เครื่องเครื่องลาบเทาเด้อจ้ะเด้อนี่ ขิงไข่นี่คือขาดบ่ได้เด้อจ้ะเด้อกับหอมแดง ไอ้แต่ผู้อื่นเพิ่นก็สิจังไดผู้สำหรับสำหรับข่อยนี่คือขิงไข่กับหอมแดงนี่ขาดบ่ได้จ้ะ ลาบเทา เทานี่ก็ลวกน้ำร้อนบ่ได้ต้มเด้อค่ะลวกน้ำร้อนสามเที่ย ลวกน้ำร้อนน้ำร้อนเดือดๆนี่จะลวกลวกแล้วก็กรองเอาสามเที่ย เฮ็ดตามภาษาอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้ะ นี่ ใส่หอม แล้วก็หั่นคือบางๆจักหน่อย เสียงยายละตีต่ำป่นปกๆอยู่เพิ่นสิป่นใส่ ใส่ลาบเทาค่ะ อืม นั่น สิเอาไปใส่ลาบเทามีหอมแดงมีต้นหอมมีขิงไข่ขิงไข่กับหอมแดงบักเขือขึ้นนี่ขาดบ่ได้สิสิสิลาบเทาใส่หอยเชอรี่เด้อค่ะพี่น้องมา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 เบิ่งบัดนี้ นั่นกำลังตำป่น อันนี้วางไว้นี่ตีมึงจะตำความเด้อ อันนี้กำลังตำป่นจ้ะพี่น้องนี่มาเบิ่งป่นนี่ป่น แล้วก็สิคนน้ำปลาแดกต้มน้ำปลาแดกขึ้นเดือดๆแล้วก็สิคนป่นเดือดๆจ้ะยายละตีเฮ็ด น้ำปลาแดกฮ้อนๆนี่มันมันเดือดอยู่แล้วอันนี้ลวกแล้วแม่นบ่
นี่ลวก ลวกน้ำแล้วสามน้ำแล้วนะ
เออลวกน้ำสามน้ำแล้ว
เป็นก้อนตัดแล้วมันคือว่าออกจากกัน
เอาถ้าเฮาลวกมันสิถ้ามันสุกมันสิเป็นจังซี่ล่ะเนี่ยนี่นี่จ้ะเท้า เท้าลวกสามน้ำเดือดฮ้อนๆจ้ะนี่อันนี้ก็สิใส่น้ำปลาแดกฮ้อนๆนี่จ้ะบัดนี้ อ่ะ นี่เห็นไหมจ้ะ ลาบเท้าโอ้ยเขียงเฮาก็เขียงแบบนี้เนาะมันขึ้นล่ามันฝนตกขึ้นล่าเขียงเฮาบ่อันนี้ ขัดก็บ่ออก นี่มันนี่นี่ลวกน้ำฮ้อนสามเที่ยเลยเด้อจ้ะน้ำฮ้อนเดือดๆวันนี้ก็สิคนป่นลงใส่นี่จ้ะป่นป่นปลาคอน้อยนะแกะไว้ก็มี มันสิบ่หลายโพดติละตี
หมดบ่ มันหลายก็บ่ใส่หมดแล้ว
อืมน้ำปลาแดกฮ้อนๆนี่เครื่องที่ใส่อันนี้พี่หอยหอยโอ้มันหลายเด้อละตีอย่าใส่เบิดเด้อ อืมพุ่นนี่เลยจ้ะ
ใส่น้ำอีกบ่เนี่ย
ลาบเท้า เอาแล้วมึงก็สิได้คนแล้วมึงใส่ป่นแล้วแต่มึงคนป่นแล้วตี
ยังมีคนบ่ใส่
ป่นมันหลายเด้อมึงจะใส่เบิดเด้อตีเด้อ ป่นหลายเด้อเนี่ยอืม บ่ต้องอันบ่เอาอันบ่ต้องไปมันแล้วหลายเออ จ้ะธรรมดาอืม
หอยนี่ก็บ่ใส่เหมือนกันบ่
บ่ต้องไปใส่เบิด อืมมันหลาย ต้องเอาแล้ว
น้ำสะใส่แล้ว
นั่นเอาลงพ่นใส่เลย นี่แหละจ้ะเฮาก็ใส่ชูรสเอ่อแล้วก็ต้มน้ำปลาแดกนี่จ้ะ แต่ว่าบ้านอื่นจักเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเด้อบ้านอันเฮียนข่อยเฮ็ดแบบนี้จ้ะ นั่นสิใส่เครื่องลงไปเด้อค่ะบาดนี้ โอเคคืนมึงกาเอาเด้อกูเฮ็ดไว้น้อยหลายมึงก็กาเอานั่น นี่จ้ะ แนวอยู่แนวกินอีสานบ้านเฮาบ่มีสูตรตายโตเนาะจ้ะเนาะไผเฮ็ดแบบใดก็ แซ่บคือเก่าค่ะข่อยว่า <laughs> อืม ตัดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนั่น อืม นั่นจ้ะ น้ำปลาแดกบ่ได้ต้มบ่ได้ต้มจนข้นเด้อค่ะต้มที่จางๆ อืมนี่ก็สิใส่ชูรสลงไป นั่นแหละจ้ะเท่าถ้าเฮาอันนั้นสุกหลายมันสิเป็นก้อนจังซี่ล่ะ อืม จ้ะตัดก็ซิมเบิ่งจ้ะ
ดำ
มึงจางบ่
น้ำปลาจ้ะ
มึงจางบ่
บ่
อืมบ่จางก็บ่ต้องใส่พอแล้วอืมพออืมนี่แหละจ้ะพี่น้องเนี่ย <laughs> เนี่ยลาบเทาลาบไปกินตามกันเยอะบ้านเฮานี่แหละจ้ะบ้านคอยนี่แหละ ใช้หัวหอยหอยหอยพลอยดีดีจ้ะหอยเชอรี่นี่จ้ะ อืมแซ่บแล้ว หั่นอาหารอีสานบ้านเฮาก็สิไปซดให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อบาดเนี่ย <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะจะไปกินนำกัน